สื่อมวลชนทุกๆท่านนะคะพี่น้องสื่อมวลชนที่ร่วมกันสื่อสารภาพลักษณ์ที่ดีให้กับ Ocean Life ไทยสมุทรตลอดหลายๆปีที่ผ่านมาจริงๆวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด นุชทำงานครบ สิบห้า ปีเมื่อ ยี่สิบ มกราที่ผ่านมา พี่เปี๊ยกกี่ปีนะ พี่เปี๊ยกก็ยาวเหมือนกันเนี่ยเราเราอย่าถามเลยถามแล้วจะรู้สึกถึงอายุนะคะก็มาเป็นกรรมการผู้จัดการด้วยเจตนาที่อยากจะมาทำแล้วก็แก้ปัญหาที่นี่สักสามปีแต่ปัจจุบันก็ทำจน สิบห้า ปีแล้วนะคะสงสาร Ocean Property เหมือนกันก็ทิ้งเข้าไปเลยนะคะ แต่ไทยสมุทรก็พัฒนามาเยอะมากนะคะแล้วก็เติบโตได้อย่างยั่งยืนจริงๆไทยสมุทรไม่ได้เติบโตเยอะในแง่การเติบโตเบี้ยอาจจะไม่ใช่ปัจจัยที่เราคิดว่าสำคัญที่สุดเราคิดว่าเติบโตเบี้ยจะต้องเติบโตพร้อมๆกับความยั่งยืนบริษัทมีความแข็งแกร่ง เรามีหน้าที่ต้องดูแลผู้ประกันดูแลพนักงานของเราที่ปรึกษาประกันชีวิตหรือตัวแทนของเราเนี่ยตลอดไปเพราะฉะนั้นความมั่นคงทางการเงินของบริษัทเป็นปัจจัยสำคัญที่เราว่าเราตระหนักตลอดเลยว่าถ้าเราจะขายอะไรเราต้องรู้ว่าความเสี่ยงคืออะไรแล้วบริหารความเสี่ยงให้ได้ถ้าเราจะลงทุนอะไรที่พี่สุวรรณลงทุนเราก็ต้องดูแลให้ดีนะคะแล้วก็บริหารความเสี่ยงจากการลงทุนในทุกๆมิติ นะคะทางด้าน operation การบริหารงานเนี่ยเราแลกความเสี่ยง กับคุณภาพของงาน นะคะคุณภาพของงานต้องดีความเสี่ยงต้องลดลงถึงแม้ยอดจะไม่ได้มากมายนะคะเหมือนที่บางครั้งเคยเป็นหรือหลายบริษัทเติบโตอย่างก้าวกระโดดนะคะก็ต้องต้องเรียนตรงๆแล้วก็จะวัดได้จากผลประกอบการในแง่ของ bottom line ของบริษัทก็ไปได้ดีนะคะแล้วก็เราก็ยังเติบโตที่ปรึกษาประกันชีวิตอย่างต่อเนื่องนะคะก็จริงๆนุชว่าวิดีโอก็อธิบายด้วยตัวมันเองไปเยอะมากจริงๆละเอียดเกินไปด้วยซ้ำไม่รู้จะบอกอะไรเยอะแยะแล้วก็หลายๆอย่างมันก็อยู่ตรงนี้จะได้ไม่บังเผื่อจะดูอะไรนะคะนุชจะดูว่าเขามีอะไรอ๋อเขาจะให้เล่าปีหน้ามั้ง อ่ะปีนี้ใครมีคำถามถามมาแล้วกัน ถ้าบอกได้จะบอกบอกไม่ได้ก็ไม่บอกคะ ไม่ไม่ปีนี้คือปีสองห้าถูกไหมคะ สมาคมประกันชีวิตคาดการณ์ว่าธุรกิจประกันชีวิตจะมีเบี้ยโตอยู่ระหว่าง สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่ที่มันโตไม่มากนะเพราะว่ามันมีเบี้ยเบี้ยครบกำหนดมี paid up นะคะหลายคนที่ขายเบี้ยจะยาวจะสั้นจะอะไรก็แล้วแต่พอมี paid up เนี่ยเบี้ยปีต่อไม่เข้ามาละเราต้องขายใหม่ ธุรกิจประกันชีวิตเกี่ยวเนื่องกับภาวะเศรษฐกิจทุกคนคงไม่ได้รู้สึกว่าเศรษฐกิจบ้านเราปีนี้จะดีมากมายเท่าไหร่ นะคะดูจากการคาดคะเน จี ดี พี growth ต่างๆแล้วสมาคมถึงกะว่าเราน่าจะเติบโต สองถึงสาม แน่นอนไทยสมุทรอยากโตมากกว่าที่ industry ทำแต่การโตอะไรก็แล้วแต่ไทยสมุทรจะยึดถือการโตที่ยั่งยืน เราคงไม่ต้องการจะเติบโตแบบก้าวกระโดดแล้วไปอีก สองสาม ปีมีปัญหาทางการเงินเพราะฉะนั้น ผู้บริหารทุกส่วนก็จะระมัดระวังคุณภาพการเติบโต อย่างพี่เปี๊ยกก็หายากนะอะไรมีอยู่คนเดียวเท่านั้น เวลาที่พี่เปียกบอกว่าตัวแทนพวกนี้มันทำอะไรไม่ค่อยถูกต้องเอาออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ซี เอ โอ ที่ไหนคงไม่ค่อยทำเพราะว่าเอายอดมาก่อน เค พี ไอ ก็สำคัญนะคะ ปีนี้เนี่ยเรายังใช้เรื่องพลังความรัก รักคือพลังของชีวิต เราคิดในเรื่องพลังความรักเนี่ยลึกขึ้นลึกขึ้นทุกปี จากรักคือพลังของชีวิตเป็นเหตุผลของคนที่ซื้อประกัน เป็นเหตุผลของคนทำงานของเราที่รักธุรกิจนี้รักบริษัทนี้รักงานนี้รักเพื่อนร่วมงาน แล้วส่งต่อพลังความรักด้วยการบริการดีๆไปให้ลูกค้าผู้เอาประกันของเรา เสร็จแล้วเราก็พัฒนาแนวคิดเรื่องรักออกเป็นรัก ในแง่ที่เรียกว่า Love Mindset รักในสามมิติ Love your wealth Love your health แล้วก็ Love the world นะคะเราคิดว่าเรามั่นใจแล้วเราลงลึกขึ้นเรื่อยๆกับพลังความรัก ปีนี้เนี่ยพลังความรักจะต่อยอด ปีที่แล้วต่อยอดไปแล้วในแง่พนักงานที่มี love เอ่อมี value of love ของเขาเรื่อง passion pleasure purpose นะทำให้พนักงานของเรามั่นใจว่าเฮ้ยอยู่บริษัทนี้เนี่ยมันมีอะไร Surprisingly บริษัทเรา turnover ต่ำ กว่าค่าเฉลี่ยในอุตสาหกรรม และก็มีพนักงานจำนวนมากที่เข้ามาแล้วไม่คิดว่าจะอยู่ถึง สิบ ปี นะตอนที่นุชทำเรื่อง Provident Fund ก็บอกกับ เอช อาร์ บอกว่าโอ้ไม่ต้องให้เยอะหรอกเด็กรุ่นใหม่เขาไม่กะอยู่นานเขาไม่ได้สนใจ Provident Fund เขาสนใจเงินเดือนโบนัส สนใจสวัสดิการ สนใจวันหยุดสนใจนู่นนี่ไม่ได้สนใจ Provident Fund วันนี้เนี่ยพนักงานเหล่านั้นวิ่งมาหาบอกว่าเราอยู่กัน สิบ ปีเราอยากเห็นว่า สิบ กว่า สิบห้า หรืออะไรไป Provident Fund เพิ่มไหม ก็แปลกนะที่ที่นุชคิดว่าเด็กรุ่นใหม่ไม่คิด แต่เด็กรุ่นใหม่เหล่านั้น ที่ไม่คิดจะอยู่ที่นี่มาเป็น สิบ ปีก็อยู่จนถึง สิบ ปีนะคะและนุชคิดว่าพลังความรักทำบ้านของเราให้เป็นบ้านหลังที่สองที่น่าอยู่ โจทย์ที่เราทำกันภายในก็ต้องเรียนตรงๆว่าเราจะพูดถึงการทำให้ Ocean Life ไทยสมุทรเป็นบ้านหลังที่สองที่น่าอยู่ คนของเราทำงานที่ออฟฟิศกันวันหนึ่งเป็น สิบ ชั่วโมง บางคน สิบสอง ชั่วโมง ใช้เวลาที่นี่เยอะ เราต้องทำให้เขามีความสุข ในบ้านหลังนี้นะคะก็ในนี้ก็จะเห็นน้องๆก็มากันเยอะ ไม่ตีกันเนาะ เพราะที่นั่นตีกันไม่ได้นะคะ เพราะถ้าเราทำงานเป็นทีม อะไรที่ยากแค่ไหนเราก็ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเราก็ตั้งเรื่อง Love Mindset เรื่อง Core Value Passion Purpose นะคะ แล้วก็ Pleasure ในการทำงาน โดยจริงๆเนี่ยเราเน้นเรื่องของการพัฒนาคนเป็นหลัก วันนี้นุชคงทำงานไม่ได้ ถ้านุชไม่ได้มีผู้บริหารเก่งๆเยอะแยะ แล้วก็ที่ไม่ได้มาด้วยก็อีกเยอะแยะ เป็นเป็นกองโตที่ที่เขาช่วยทำงานให้เรา แล้วก็มีความสามารถในการทำงานดีกว่าเดิมเยอะนะ ถามว่าแล้วปีนี้ล่ะ นะเราเราอยากโตจริงๆเป้าของเราเนี่ยปีนี้จริงๆคือ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เรา deploy ลงไป พี่เปียก yes or no แต่พี่เปียกก็ใจสู้เสมอ สู้ไม่สู้ ปังปังปังทุกงานนะอาทิตย์ที่แล้วไปกับพี่เปียก kick off กันมาแล้วก็เราก็ให้นโยบายกับ ช่องทางที่เดี๋ยวนี้เราเปลี่ยนไปเป็นเราเรียกตรงๆว่าที่ปรึกษาประกันชีวิต เราอยากชี้แนะให้เขาเป็นคนให้คำปรึกษา เราไม่อยากให้ตัวแทนเป็นคนไปตื้อใครให้ซื้อประกัน เราอยากให้ตัวแทนให้ความรู้ให้ความเข้าใจ วิเคราะห์ความต้องการของแต่ละคน แล้วก็หาผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตจากเราเนี่ยไปตอบโจทย์ความต้องการเพื่อปิดความเสี่ยง หรือการสร้างการตระหนักรู้ว่าชีวิตคนเราเราจะมีชีวิตยืนยาวได้ ถ้าเราดูแลสุขภาพ ถ้าเรารักสุขภาพเรา ชีวิตเราอาจจะอยู่จนเกินเกษียณไปอีกนานกว่าเดิมอีกเยอะ เพราะฉะนั้นเราต้องวางแผนทางการเงิน Love Your Wealth plan ให้ดีออมตั้งแต่อายุยังน้อยนะคะ แล้วช่วยกัน Love the World ในมุมของ อี เอส จี เพราะฉะนั้น หลักการพวกนี้มันก็ถูกส่งกันมานะคะก็แน่นอนปีที่แล้วก็ประสบความสำเร็จก็เป็นปีที่เราน่าจะเป็น new high ของ profit นะคะแล้วก็ new high ของ asset ที่โตเกินแสนล้านนะคะเบี้ยอาจจะไม่ใช่ new high เบี้ยเรา drop ลงไปต้องยอมรับจริงๆนะคะแล้วเราก็เลือกเบี้ยที่คิดว่าเป็นเบี้ยที่เราพอจะเหลือกำไรหรือคาดคะเนว่าอนาคตพอจะเหลือกำไร นะคะค่าคาเราก็ขึ้นไป สิบสองเดือนแล้วเหรอทำไมมันขึ้นไปอีกอะอ๋อมันโตตามเวลาป่ะ อ๋อ นี่มันโตตามเวลานี่ไม่ได้เลยนะใครถูกมัน
ใช่ ก็อัปเดตละสามร้อยเก้าห้า
โอเคเพราะว่าสิบเอ็ดเดือนมันสามร้อยแปดสิบกว่าก็สิบสองเดือนขึ้นมาสามร้อยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องคิดว่าสำหรับนุชเองค่าคาสูง สูงไป สูงไปนะคะเพราะว่าค่าคาที่สูง อาร์ โอ อี จะต่ำ นั้นก็ ถ้าสูงไปก็ต้นทุน capital ก็มากเกินไปนะคะแต่เราก็มั่นคงมีเงินสำรองเพียงพอรางวัลก็พูดกันไปแล้วไม่ต้องพูดมากอันนี้โรบินเขาโม้ของเขาไปเยอะแล้วอันนี้อันนี้เป็นงานโรบินนะคะของเราที่เอา budget ไปทำเรื่องพวกนี้อยู่ประจำนะคะแล้วก็แต่ปีนี้เรา เมื่อก่อนเนี่ยนุชมองว่าไทยสมุทรคือสมบัติเมธานีขอโทษคุณนี้เดี๋ยวเดือนเดือนมีนาเราจะเจอกันเอกจะมีเรื่องเล่าสู่กันฟังว่าเราก็อยากจะเด็กลงไปมากกว่าโอ้อีก จะเป็นใครก็แล้วแต่นะเดี๋ยวนี้นุชเริ่มเอ่อนุชในนี้ใครใคร Gen Y ช่วยยกมือหน่อยดิใครใคร Gen Y ยกมือที่นี่เหรอจริงเหรอไม่จริงหรอก ไม่ค่อยมีถูกไหมน้อยมาก
เฮียชัยต้องยกนะเฮียชัย
น้อยมาก พี่ชัยพี่ชัย Gen Gen อะไร Gen Y ยินดีด้วยนะคะ Gen Y จะเป็นขวัญใจ Ocean Life ไทยสมุทรอ่า เราอยากทำตัวให้เป็น Gen Y เราอยากทำตัวให้รู้ insight ในความคิดของเด็ก Gen Y แล้วเราก็เริ่มที่จะมีความเข้าใจแล้วว่าเด็ก Gen Y ตอนก็ได้ Starbucks ก็แพงแล้ว ไม่กิน สองร้อย กว่าบาท ใช่ไหมฮะแต่เราได้ยินว่า Gen Y สายเปย์ก็จะกิน Drip Coffee แก้วละ สองร้อย กว่าบาท พี่ปิงสามีนุชก็ขายอยู่ แล้วก็พบว่า Gen Y สายเปย์ซื้อแก้วละ สองร้อย กว่าบาทจริงๆนะยิ่งถ้าเป็นกาแฟเอธิโอเปียชาติประหลาดประหลาดมาจำนวนจำกัด ยิ่งต้อง drip ยิ่งต้องกิน ยิ่งต้องขายได้แพงขึ้นนะคะนั้นเราก็เลยเริ่มมองว่า Gen Y เนี่ยจะเป็นอนาคตที่มีตังค์ นะคะแล้วก็จะใช้ชีวิต ให้เต็มที่ enjoy การกิน enjoy การเที่ยว ไม่รู้จริงไหม ไหนน้อง Gen Y Gen Y นี่รักตัวเองจริงป่ะ Gen Y รักตัวเอง หรือรักพ่อแม่พี่น้องทุกคนมากกว่าเรามากกว่าตัวเอง คะ อ่ะเขตเขตบอกรักรักผู้ชายโอเค อาจจะใช่ ก็ก็ insight ก็เราก็เริ่มศึกษา insight ของ Gen Y แล้วเราก็เริ่มมีไอเดียบางอย่าง พี่เอกเขาบอก Gen Y เนี่ยสายเปย์ Gen Y รักตัวเองนะถ้ารักตัวเองก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเอง ถ้ารักตัวเองก็ซื้อประกันให้ตัวเอง ไม่ต้องไปซื้อให้คนอื่นก็ได้ นุชได้ยิน Gen Y เนี่ยเขาหาเงินได้ ส่วนเงินปักเงินใหม่ ก็จะเป็นความ challenge กับพี่สุวรรณอยู่เสมอ แต่ขอโทษนะจริงๆ พี่สุวรรณเขาได้เลขห้านะตัวเลขนั้นมันสิบเอ็ดเดือน ปีที่แล้วกำไรมันกระโดดเพราะพี่สุวรรณปรบมือให้พี่สุวรรณหน่อย แก๊งของพี่สุวรรณค่ะพี่สุวรรณทำพี่สุวรรณทำ เยอะเยอะ คือคือฝั่งประกันชีวิตก็เอ่อ manage ให้ดี แต่ว่าลงทุนก็ต้องยอมรับนะคะว่าไทยสมุทรตลอดเวลาก็มักจะเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองในแง่ผลตอบแทนลงทุนแล้วก็ volatility ก็ไม่สูง นะคะ นุชไปนั่งเป็นกรรมการเจ้าหนี้ให้การบินไทยก็ก็คุ้มนะพี่สุวรรณ
ครับผมขออนุญาตสอบถามถึงเรื่องของ agent นิดนึงครับนี่ครับนี่ครับโอเคเมื่อกี้เห็นใน วี ดี อาร์ เนี่ยจะมีบอกอยู่ว่า Active ประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่คิด คิดยังไงกับตัวเลขนี้นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือการ
ยังไม่พอค่ะ
โอเคอีกส่วนหนึ่งคือแล้ว
ยังไม่พอค่ะแต่ดีขึ้นค่ะ
แล้วตอนนี้สัดส่วนเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ทิศทางในการพัฒนา เพราะว่าไทยสมุทรไม่ไม่ค่อยก้าวออกมาในเรื่องของการพัฒนาตัวแทน หรือว่าชูจุดของการพัฒนาตัวแทนมากนักนะในในช่วงที่ผ่านมาตอนนี้ก็อาจจะฟังนิดนึง
เขาเขาคงพัฒนาแต่เขาไม่ออกมาพูด
โอเคงั้นขอฟังตัวเองนิดนึงขอบคุณครับ
ขออนุญาตเรียนชี้แจงแทนแทนท่าน ซี อี โอ นะครับ ก็ต้องถามว่าทำไม การวัด Active หรือความ กำลังผลิตเราวัดยังไงก็วัดจากตัวแทนที่เราสร้างมา สักครู่ใน วี ที อาร์ นี่จะเป็นการพูดถึงตัวแทนในโครงการที่เรา ดูแลในกรุงเทพ ซึ่งก็สะท้อนมาว่าการที่เราดูแลพัฒนากรุงเทพในตัวแทนในกลุ่มกรุงเทพหรือที่ปรึกษาประกันชีวิตรุ่นใหม่ในกรุงเทพให้เขามีพื้นฐานการ เป็นที่ปรึกษาประกันชีวิต แทนที่จะเป็นคนขายประกัน ก็เป็นหลักสูตรที่เราพยายามสร้างพฤติกรรม สร้างระเบียบวินัยในการเป็นผู้แนะนำผู้ให้คำปรึกษา ก็สะท้อนมากับ การที่เขาทำงานอย่างต่อเนื่องในแต่ละรอบการทำงาน ซึ่งก็สะท้อนมาว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ สมมติว่าเปอร์เซ็นต์คนมาร้อยคน มีกำลังผลิตเฉลี่ยหมุนเวียนกันอยู่ทุก งวดการนับผลงานอยู่ที่กี่คน นะฮะนั่นคือกำลังผลิตต่อต่อ period ที่เรากำหนด ในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อสักครู่บอกว่าเราไม่ค่อยได้พัฒนาตัวแทนดังนั้นก็อาจจะเป็นภาพเก่านะครับ ถ้าภาพใหม่เนี่ยเราใช้เวลากับที่ปรึกษาประกันชีวิตเราค่อนข้างเยอะ ปีที่แล้วเราก็นำแนวคิดในโปรแกรมที่เราพัฒนา ทีมงานที่กรุงเทพกระจายไปสู่ในภูมิภาคเพราะเรา pilot ที่กรุงเทพก่อนเพื่อ พี ดี ซี เอ แล้วก็กระจายไป พื้นที่ต่างจังหวัด ทั่วประเทศ ซึ่งก็ ด้วยแนวคิดใหม่ๆด้วยวิธีการใหม่ๆ ที่ปรึกษารุ่นใหม่ที่เข้ามา มีกำลังผลิตเพิ่มขึ้น แล้วคุณภาพดีขึ้น ดีขึ้นเราวัดยังไงวัดจากการที่เขาขึ้นสู่ตำแหน่ง สัดส่วนมากขึ้น การเข้าอบรมเรียนรู้มากขึ้น เบี้ยที่ผลิตได้ก็สูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาสามปีที่ผ่านมาเราผลิตได้สูงขึ้นตลอดในเบี้ยสำหรับวัดเฉพาะคนใหม่ที่เข้ามา แล้วก็สัดส่วนการเลื่อนตำแหน่งเขาสัดส่วน สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่อยู่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ฉะนั้นเนี่ย ปีนี้เองก็เป็นปีที่เรา จะเพิ่มความสำคัญมากขึ้นแล้วก็โฟกัสมากขึ้น เราจะเริ่มใส่ใจเรื่องคนที่ใช่มากขึ้น สอดรับกับที่ท่าน ซี อี โอ ได้นำเสนอว่าเราจะ มุ่งเน้นให้ความสำคัญกับคน Gen Y ฉะนั้นแน่นอนแล้วครับเราเป็นช่องทางหลักที่ปรึกษาประกันชีวิตถ้าเรามีที่ปรึกษาประกันชีวิตที่ Gen Y ด้วย มันก็จะตอบโจทย์นั้นได้มากขึ้นนะครับ อันนั้นก็เป็นแผนของเราที่เราจะพยายามสร้างคน Gen Y มากขึ้น ขณะเดียวกันพื้นฐานการศึกษาก็ต้อง ไม่ใช่ได้แต่ Gen นะฮะแต่การศึกษาไปด้วยกันไม่ได้ก็ลำบากเพราะเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมีส่วนสำคัญมากในการที่จะเข้ามาเป็นผู้แนะนำเป็นผู้ให้คำปรึกษา และท้ายที่สุด mindset ที่ถูกต้อง ก็สามองค์ประกอบผมเชื่อว่าถ้าเราสร้างคนใน Persona แบบนี้ได้ เราน่าจะเปลี่ยนผ่าน สร้างทีมงานรุ่นใหม่ที่มาทดแทนรุ่นเก่าได้ดีขึ้น
ตอนนี้เรามีจำนวนจำนวนเท่าไหร่ครับตัวแทน
อะไรนะครับ
จำนวนตัวแทนนะครับ
ตอนนี้เราอยู่หมุนเวียนอยู่ประมาณหมื่นหนึ่งถึงหมื่นสองพันคน นะครับ
สร้างเบี้ยในสัดส่วนเท่าไหร่ของพอร์ตอะครับ
สร้างเบี้ยอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตสำหรับคนใหม่อย่างเดียวนะ
แล้วถ้า แล้วถ้าถ้าทั้งทั้งตัวแทนทั้งหมดนะครับเอเจนต์ทั้งหมด
หมายถึงว่าช่องทาง
อ่าใช่ช่องทาง
เป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
ถ้าเบี้ยรวมน่าจะอยู่สักประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะช่องทางหลักของบริษัทเราน่าจะยังอยู่ช่องทางที่ปรึกษาประกันชีวิตนะครับ แล้วก็ ก็แน่นอนฮะ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว มันต้องเดินขับเคลื่อนความสำเร็จด้วยทีมงานด้วยพลังทีม ปีนี้เราก็จะมุ่งเน้นเรื่องพลังทีมให้มากขึ้น ก็เราอาจจะไม่ได้เติบโต หวือหวาอย่างชาวบ้านเขา เพราะว่านโยบายของท่าน ซี อี โอ ก็ให้ชัดเจนอยู่แล้วว่า เราโตด้วยความเหมาะสม แต่ต้องได้คุณภาพได้ความยั่งยืน เพราะ sustainable ที่เรา มุ่งมั่นที่จะโตธุรกิจแบบยั่งยืน หลายแห่งอาจจะเติบโตแบบหวือหวา แต่ไม่ใช่สไตล์ของเรา สไตล์ของเราจะไม่ได้ top line หวือหวา แต่เรามั่นคง เราแน่วแน่แล้วก็
ครับขอ ครับขอคำถามนึงแล้วเราเราใช้กลยุทธ์อะไรมาดึง Gen Y เข้ามาอยู่กับเราอะครับ
ก็เดี๋ยวมีนานี้ก็จะมีกลยุทธ์แรก
อ๋อ
ใช่ไหมฮะ
เผยสักนิดนึง
อันนี้เดี๋ยวการตลาดเดี๋ยวก็จะแพง
พูดตอนนี้เดี๋ยวมีนาไม่มีอะไรคุย เดี๋ยวคอยมีนาอีกทีเดียว
อันนั้นก็เป็นเป็นเป็นเรื่องหนึ่ง อันที่สองเนี่ยเราสร้างความเข้าใจให้กับทีมงานเก่าของเรา ให้เขาเห็นภาพ การศึกษาของฝ่ายการตลาดที่ทำมา ชี้ให้เขาเห็นว่า Gen Y สายเปย์นั่นจริงนะ แล้วเขาก็มีลูกหลานเป็น Gen Y เขาก็เข้าใจ แล้วเขาเขาเขาก็เริ่ม อินกับสิ่งที่เราถ่ายทอดให้เขา แล้วเขาเป็นผู้สร้าง ถ้าเขาเดินตามแนวคิดเราได้ เราก็มีโอกาสสำเร็จ แล้วผมผมว่าพวกเราเพื่อนๆเราหลายคนที่เป็น Gen Y ในห้องนี้ ก็น่าจะเห็นพฤติกรรมบางอย่างของ Gen Y แต่จะทำยังไงให้คนที่ใช้เงิน ใช้ถูกวิธี แบ่งส่วนหนึ่งที่เขาหาได้มาใช้สร้าง ชีวิตที่ดีกว่าในอนาคตป้องกันความเสี่ยงให้ตัวเองหรือสะสมทรัพย์หรืออะไรก็แล้วแต่ ไม่ทราบว่าตอบคำถามครบไหมครับขอบคุณครับ
ด้านโครงสร้างด้าน การ รับประกันหรือเรื่องการลงทุนเนี่ยฮะ มีการปรับเปลี่ยนยังไงบ้างฮะ เพื่อรองรับกับที่ ไอ เอส เข้ามาแล้วก็อีกประเด็นก็คือ บริษัทพันธมิตรเราไดอิจิไลฟ์เนี่ยฮะ เขาได้มีนโยบายอะไรกับทาง ในฐานะผู้ถือหุ้นนะครับ ให้เราแบบพัฒนาให้เราแบบเป็นโน้ตฮาวเป็นอะไรไหม
ก็เอ่อเอ่อเอาอันแรกตามคำถามนะคะ เอ่อ ไอ เอฟ อาร์ เอส สิบเจ็ดเนี่ยเราเตรียมการมาหลายปี แล้วก็หัวใจสำคัญของมันก็คือมันจะบอกว่า กรมธรรม์ที่ขายขาดทุนจะต้องรับรู้การขาดทุนตลอดสัญญาไม่ว่าจะกี่ปีตอนนี้ทันที กรมธรรม์ที่กำไร จะไปรับรู้กำไรตลอดสัญญาไม่ใช่มารับรู้ตอนนี้เพราะฉะนั้นมันการกำไรก็จะถูกกระจายออกไป ค่าใช้จ่ายในการขายก็ถูกกระจายเงินสดจ่ายก่อนค่าใช้จ่ายในการขายกระจายออกไปเพราะฉะนั้นจะดูเหมือนค่าใช้จ่ายอาจจะดูน้อยกว่านะคะกำไรก็ถูกกระจายออกไปเช่นกัน สิ่งที่เกิดขึ้นภาคธุรกิจประกันชีวิตต้องคิดมาหลายปีแล้วล่ะว่าจะขายอะไรต้องเข้าใจว่ามันกำไรหรือจะไม่กำไร เขามีคำที่เรียกว่า onerous onerous ก็คือสัญญาที่ขาดทุน นะคะแต่ละบริษัทเนี่ยพอเข้าสิบเจ็ดปั๊บก็จะต้องไปดูว่ากรมธรรม์ไหนหรือกรมธรรม์กลุ่มไหนขาดทุนแล้วก็เขียนเป็น onerous จะถูก report อยู่ในสิบเจ็ด เพราะทุกบริษัทถึงหันมามองว่าสมัยก่อนเนี่ยเราขายออมทรัพย์หรือเราขายสะสมทรัพย์เราขายการออมเงินที่เราเรียกออมเงินกันภาษาง่ายๆเนี่ยเยอะแล้วก็เป็นการออมเงินระยะสั้นเยอะ แล้วก็ถ้าจำได้เมื่อหลายปีก่อนเนี่ยเคยมีช่วงหนึ่งที่มีโจทย์ที่บอกว่า lag test ไม่พอคุณคุณไหมคะหรือเงินสำรองไม่พอเวลาที่ดอกดอกเบี้ยผันผวนดอกเบี้ยลงไปต่ำมากๆนะคะ ทางด้านฝั่ง liability ทางด้านประกันก็ถูก mark to market แล้วก็ต้องบวมขึ้น พอบวมขึ้น reserve ที่เป็น เอ็น พี วี ที่มีอยู่เนี่ยไม่พอ จี พี วี สูงกว่าบริษัทต้องหันไปใช้ จี พี วี หรือต้องเพิ่ม reserve ต้องเพิ่มทุน นะอันนั้นก็คืออาการของการที่ สินค้าที่ขายอาจจะคิดว่ามีกำไร แต่บริษัทอาจจะตายก่อนที่จะเห็นที่กำไรเพราะเกิดจากการ mark to market หมายความว่าสินทรัพย์ของบริษัทกับเงินกองทุนเนี่ยต้องรองรับความเสี่ยงจากความผันผวนอัตราดอกเบี้ยได้ คำถามก็คือพอเป็นสิบเจ็ด บริษัทก็ต้องเริ่มคิดแล้วแน่ใจหรือเปล่าที่ขายไปแล้วกำไร แน่ใจหรือเปล่าว่าขายไปเวลาดอกเบี้ยผันผวนบริษัทมีเงินกองทุนเพียงพอ นะคะเพราะถ้าเงินกองทุนไม่พอหรือสมัยนี้ที่เป็น ไอ เอฟ อาร์ เอส สิบเจ็ด หรือ ที เอฟ อาร์ เอส สิบเจ็ด เขาเรียก onerous contract คือสัญญาที่ขาดทุนเราต้องใส่ขาดทุนทั้งก้อนถ้าบริษัทไหนเกิดมีสัดส่วนของตัวขาดทุนเยอะ มีปัญหา บริษัทที่ไซส์ใหญ่หน่อย อย่างกลางอย่างใหญ่เนี่ยถ้าเราขายแล้วเรากระจายพอร์ต บริหารพอร์ต diversify risk ของสินค้าที่เราขายได้ดีนี่เนี่ยเราเราก็จะบริหารความเสี่ยงที่ไม่โดนการกระจุกตัวใช่ไหมเช่นถ้าขายแต่ออมทรัพย์เยอะเกินไป การันตีดอกเบี้ยสูงเกินไป พอดอกเบี้ยมันลดลงต่ำๆพี่สุวรรณลงทุนไม่ได้ ขาดทุนนั้นไทยสมุทรก็เป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นหลายปีที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่าหลายบริษัทเริ่มเปลี่ยนจากการขาย saving นะคะออมทรัพย์นะคะแม้กระทั่ง guarantee endowment บางส่วนนะคะที่ที่เป็นการ guarantee ดอกเบี้ยเยอะๆ เปลี่ยนไปเป็น unit link เปลี่ยนไปเป็น participating policy แบ่งผลประโยชน์กันถ้าลงทุนได้เยอะกว่านะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงและหลายคนก็เปลี่ยนไปขายความคุ้มครอง protection ขายสุขภาพนะคะโรคร้ายแรงนะคะขายตลอดชีพ ขายเทอมเราจะเห็นไทยสมุทรก็เป็นอย่างนั้นเช่นกัน แล้วเวลาที่เราเปลี่ยนเนี่ยเบี้ยจะลด เพราะว่าเบี้ยคุ้มครองมันเล็กกว่าเบี้ยออม เบี้ยออมมันใหญ่ ของเราก็ผ่านจุดนั้นน่ะทำอย่างนั้นมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นช่วงสองสามปีพี่เปียกก็ก็รับนโยบายก็พยายามจะลดการขายสินค้าที่มีความผันผวนจากดอกเบี้ย แล้วก็มาขายความคุ้มครอง แต่ทุกคนก็ทราบใช่ไหมคะพอเราขายความคุ้มครองธุรกิจประกันชีวิตก็เจอความท้าทายใหม่จาก medical inflation ปีที่แล้ว medical inflation ตามข้อมูลของ Willis Towers Watson ขึ้นไป สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ปีนี้คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะย้อนกลับไป สอง ปีเพิ่มไป เก้าเปอร์เซ็นต์กว่า สินค้าที่เราขายประกันสุขภาพไม่ได้สามารถบวก inflation ได้มากแบบนี้คปภไม่ได้ปล่อยให้เราแหมกำไรเยอะแยะเขาไม่ปล่อยหรอก เขาก็ดูจากประสบการณ์คุณแล้วก็อ่ะ loss ratio แค่นี้ได้ จะไปใส่ inflation เยอะๆ ไม่ได้ใส่ได้นิดหน่อยจาก operating ค่าเอค่าใช้จ่ายดำเนินงานที่ขึ้น แต่ไม่ได้ใส่ medical inflation ได้เยอะแยะแบบนั้น แล้วถ้า medical medical inflation ขึ้นแบบนี้กรมธรรม์ที่เราขายไปแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นคปภจริงๆเขายอมให้มีเหมือนกับว่าระหว่างสัญญาถ้ามันขาดทุนจริงๆ ก็ไปขอเพิ่มเบี้ย แต่ไม่ใช่บ่อยๆ แล้วก็ไม่ใช่เพิ่มได้เยอะ มันไม่ง่ายอย่างที่คิดว่าไปขอเพิ่มเบี้ยเท่าไหร่ก็ได้ เขาก็มีหน้าที่คุ้มครองผู้บริโภคเพราะบริษัทประกันชีวิตพอขายอย่างนี้ก็ต้องลุกขึ้นมาบอกว่าเออถ้าขายประกันสุขภาพรายเดี่ยวไปเยอะๆแบบนั้น การันตีต่อสัญญาไปแบบนี้ และตอนนี้พ่วงกับสัญญาที่เป็น whole life ตลอดชีพ การันตีต่อไปจนถึงอายุ แปดสิบ เก้าสิบ เออแล้วขาดทุนหรือเปล่า ถูกไหมคะเพราะฉะนั้น ไอ เอฟ อาร์ เอส สิบเจ็ด ทำให้ต้องคิดพวกนี้หมดเลย นั้นจะขายอะไรก็ต้อง balance จะบอกกลัวไม่ขายอะไรเลยก็ไม่ต้องขายพอดีก็ก็ต้องขายแต่ขายแล้วก็ balance ให้ได้ระหว่างสะสมทรัพย์จะมีออมทรัพย์ระยะสั้นได้อย่างพี่เปี๊ยกก็จะมีแต่ให้จำกัด แค่นี้นะ มากไปไม่ได้ บริษัทจะต้องบริหารความเสี่ยงแบบนี้แล้วก็ stress test test อีกดอกเบี้ยขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นไงลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นไง นุชจะให้โจทย์ กับฝั่ง product ว่าจะขายเนี่ยลองช็อคดอกเบี้ยเลย คุณอาจจะคิดว่าคุณกำไร เพราะคุณ matching พี่สุวรรณ matching ไปแล้วลงทุน matching ไปแล้วมีกำไรไม่ได้กลัวเจ๊งนะแต่การ mark to market ที่เกิดจากดอกเบี้ยสวิงไปสวิงมาคุณอาจจะเจ๊งก่อนถึงวันได้กำไรหลักการนี้มันเกิดขึ้นจริงได้เหมือนกับสมัยก่อนที่เราเห็นตอนแรก test ไม่พอ เพราะฉะนั้นตอนทำสิบเจ็ดปัจจัยสำคัญคือมองว่า product พอมีกำไร คุณจะเอากำไรเยอะก็ไม่ได้ธุรกิจแข่งขันกันเยอะคู่แข่งเขาก็เก่งทุกคนก็แข่งกันมากๆถูกไหมคะพอมีกำไรบริหารความเสี่ยงอยู่ สิ่งสำคัญคือถ้าคุณขายอะไรที่การันตีดอกเบี้ยคุณก็ต้องทำ เอ แอล เอ็ม ให้ได้เพื่อให้มั่นใจไม่งั้นเดี๋ยวจะเจอ onerous contract ได้หรือขาดทุน นะแต่เราไทยสมุทรก็ผ่าน ไอ เอฟ อาร์ เอส สิบเจ็ด ไปได้ดีมากดีมากเราเราก็เป็นบริษัทที่ conservative มีเงินสำรองเยอะจะเห็นว่าเงินกองทุนเยอะเอ่อส่วนของผู้ถือหุ้นก็ขึ้นไปเยอะ นะคะก็ก็นุชอาจจะเป็นคน conservative อะ ระวัง คือเวลาเจ้าของบริหารมันก็ อย่างเงี้ย เหมือนคุณสาระกับนุชคุยกันก็อย่างเงี้ย พี่เปี๊ยกบอกทำงานกับอย่างเงี้ยยาก งานกับมืออาชีพมันง่าย
ดูนะแล้วเวลาสุขภาพเนี่ยอย่างเดี่ยวกับกลุ่มเนี่ย claim ratio เราจะมา คำนวณแบบว่า
มันแยกกันค่ะ
แยกไม่ทั้งปีฮะสมมติว่าเป็นโรคร้ายแรงเนี่ยแล้ว เราจะเอามารวมพอร์ตแล้วมา